สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องทุกท่านครับผมนะฮะตอนนี้บาโบอยู่ที่นะฮะ ถนนราชดำริเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ ก็ด้านบนจะเป็น รถไฟฟ้านะฮะสาย สนามกีฬาบางหว้านั่นเองพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่ก็จะเป็นทางเท้าทางฟุตบาทนะฮะ วันนี้ก็ถือว่าบาวโบเองสะดุดหูสะดุดตาเนาะพี่น้องเนาะกับสะพานลอยของเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยหรือว่า สะพานข้ามถนนนั่นเอง นู้นพี่น้องเอ๋ยนะเดี๋ยวเห็นไกลๆนี่ฮะ เดี๋ยวบาวโบจะย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ ย่างไปเบิ่งความ อลังการของสะพาน ข้ามถนนของเมืองไทย ความอลังการและความแปลกอยู่ตรงไหนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาวโบสิพาไปเบิ่งเด้อ บนแยกราชดำริพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ถนนราชดำริตัดกับถนนสารสินเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นถนนสารสินนะฮะที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนวิทยุพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนราชดำริเนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะตรงไป ทางพระรามสี่ได้เด้อพี่น้อง โอ้ คือประเทศไทยนะพี่น้องนะสร้างเอียงกันแล้วแต่พี่น้องเอ๋ย เพิ่นจะเฮ็ดแบบอลังการอะไรกับบ่คือไผเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เลยนะฮะสิ่งที่บาวโบเองอยากจะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะฮะ และการมาเห็นและสัมผัสพี่น้องเอ๋ย สะพานลอยข้ามถนนด้านหน้าของบาวโบพี่น้องเอ๋ยนะฮะนู่นเลย จะมีลิฟต์เด้อพี่น้องเอ๋ยจะมีลิฟต์ ธรรมดาซะที่ไหนพี่น้องเอ๋ยสะพานลอยเมืองไทยนะ แค่สะพานข้ามถนนนะเพิ่นยังเฮ็ดแบบ อำนวยความสะดวกให้กับ ผู้คนที่มาส้มใส่เนาะพี่น้องเนาะ บนถนนราชดำริพี่น้องเอ๋ยมุ่งหน้าไปทางหน้าบาวโบก็จะไปตรงแยกศาลาแดง โอ้ บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา มีกล้องวงจรปิดนะ นี่เลยจะเป็นลิฟต์ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะท่านผู้ชมนะครับเป็นลิฟต์ที่ ใช่ใส่ขึ้นไปบนสะพานลอยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ประเทศไทยนะฮะ เพิ่นสร้างอีหยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ๋ยนะฮะสิ่งที่บ่คือไผ ที่บ่าวโบอยากให้เห็นเนาะ เป็นหยังเพิ่นจึงสร้างลิฟต์บ่าวโบก็เชื่อว่าเพิ่นจะอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ที่มาใช้บริการข้ามสะพาน เนาะพี่น้องเนาะ จะมีเส้นทางของ ผู้พิการทางสายตา และกับผู้พิการทางแขนขาเนาะพี่น้องเนาะ แม้ตั้งแต่คนชราเพิ่นกะ อำนวยความสะดวกให้ปานนั้นพุ่นเด้พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวบาบูจะขึ้นไปด้านบนกันแล้วกัน บาวโบเองก็จะบ่ใส่ลิฟต์เด้อพี่น้องเพราะว่าลิฟต์กะเพิ่นสำรองไว้ให้กับ ผู้ที่ มีความพิการทางสายตาและก็ทางแขนขาเนาะพี่น้องเนาะตลอดถึงผู้แก่ชราและก็ เด็กน้อยนะครับที่เพิ่นย่างบ่ไหว นี่ด้านบนของตัวสะพานลอยเด้พี่น้อง มีโทรศัพท์พร้อมเด้ โอ้ ประเทศไทยนี่แหละพี่น้องเอ๋ยบ่ธรรมดาเด้ ฝั่งนี้ก็เป็นทางขึ้นที่บาวโบมาเนาะ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นสวนนะฮะสวนลุมพินีเนาะพี่น้องเนาะ สองข้างนะสองข้างด้านขวาและด้านซ้ายเนาะพี่น้อง ก็จะเป็นล่าวนะฮะล่าวกันตกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดด้วยสแตนเลสเด้ทุกท่าน ด้านบนก็จะเป็นหลังคา สิ่งที่บาวโบอยากนำเสนอนะทุกท่านนะอยากให้เห็นก็คือ ประเทศไทยเพิ่นกะ เฮ็ดอีหยังนะฮะที่บ่คือไผ และกระแปลกใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ สุดยอดบอสุดยอดบอ แต่ว่ามื้อนี้บ่าวโบยังบ่เห็นเด้เพิ่นมาใส่บริการ ลิฟต์ ขึ้นสะพานข้ามถนน ตอนนี้บ่าวโบก็ย่างมาฟังที่เป็น โรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะโรงพยาบาลจุฬา โธ่ เดี๋ยวจะย่างลงไปด้านล่างพี่น้องเอ๋ย นี่เลยท่านผู้ชมนะครับตามป้ายบอกทางนะครับ จะเป็นสามแยกนะฮะสามแยกราชดำริเนาะพี่น้องเนาะ อีกฝากฝั่งหนึ่งก็มีลิฟต์คือกันเด้ แยกนี้นะฮะสามารถตรงไปนะแยกราชประสงค์ได้พี่น้องเอ๋ยนะฮะเลี้ยวขวาก็จะไปทางประตูน้ำได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอตรวจขอไว้พี่น้อง ตรงไปจะไปราชประสงค์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ไปประตูน้ำนะฮะเลี้ยวขวาจะไปถนนวิทยุนั่นเอง ย่างลงมาข้างล่างเบิ่งจักหน่อยกันนะพี่น้องเอ๋ยนะฮะตรงนี้จะเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย โอ้พี่น้องเอ๋ย สุดยอดบ่ ประเทศไทยสุดยอดบ่ นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะทางเหลืองๆนี่มีความหมายเด้ เพิ่นจะ ซอยให้ผู้พิการทางสายตาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือลิฟต์นะพี่น้องลิฟต์นะ ส่วนตัวบาวโบแล้วก็ขอชื่นชมนะฮะชื่นชมประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ที่เดินทางเนาะพี่น้องเนาะข้ามถนน บาวโบเองก็จะเดินทางย่างไปต่อที่แยกนะฮะศาลาแดงพี่น้องเอ๋ยนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ รับชมคลิปของบาวโบแล้วก็ มักหรือว่าชื่นชอบเนาะพี่น้องเนาะก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบด้วยพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบพี่น้องเอ๋ย สนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปนี้นำเสนอสิ่งดีๆเป็นประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะลิฟต์บนสะพานลอย ไปแล้วพี่น้องสำบายดีสวัสดีครับ